แต่ถ้าประมุขของรัฐเป็นประธานาธิบดี มาจากการเลือกตั้งของประชาชนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผู้นำของเขามาจากการเลือกตั้งของประชาชนโดยตรง ประมุขของรัฐมาจากประชาชนโดยตรง เป็นประธานาธิบดี ชื่อประเทศนะครับจะขึ้นต้นด้วยคำว่าสาธารณรัฐ นะเพราะฉะนั้น ถ้าข้อ 1 พูดว่า สาธารณรัฐมีความหมายเท่ากับระบอบคอมมิวนิสต์ จึงไม่ถูกต้อง เพราะความหมายของสาธารณรัฐก็คือ มีประมุขของรัฐเป็นประธานาธิบดี ไม่เกี่ยวกับคอมมิวนิสต์เลย คอมมิวนิสต์เป็นระบอบ เผด็จการนะครับ ที่เชื่อในเรื่องของความเท่าเทียมทางชนชั้น ดังนั้นครูว่าข้อ 1 ความหมายของ Republic หรือสาธารณรัฐต้องเป็นประธานาธิบดีครับ เป็นประมุข ข้อ 2 ครับ รัฐแบบราชอาณาจักร มีทั้งรัฐแบบรัฐเดี่ยว และรัฐแบบรัฐรวม ประมุขของรัฐนะครับเป็น พระมหากษัตริย์เห็นไหมรัฐแบบราชอาณาจักร ประมุขของรัฐเป็นพระมหากษัตริย์ มีได้ทั้งแบบรัฐเดี่ยว ประเทศไทยของเรา มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข กัมพูชา มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข แล้วกัมพูชาก็เป็นรัฐเดี่ยว ไทยก็เป็นรัฐเดี่ยว หรือญี่ปุ่น ก็มีพระมหากษัตริย์เป็นรัฐเดี่ยว เห็นไหมครับ แต่ น้องรักจะมาคิดตรงนี้ ลังเลตรงนี้ รัฐแบบรัฐรวมจะมีพระมหากษัตริย์ได้ไหมที่เป็นประมุขคำตอบ มีสิครับ อย่างเช่น รัฐรวม แคนาดา แคนาดาเป็นรัฐรวมนะจ๊ะ แต่ประมุขของรัฐก็คือพระเจ้าชาร์ลนะครับของอังกฤษ ประมุขของแคนาดาเป็นพระมหากษัตริย์ หรือออสเตรเลีย